มา
ครับผม กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่งค่ะกราบคารวะครูรู้ กราบคารวะพี่น้องหมู่กลุ่มและจิตอาสาทุกท่านค่ะ ชื่อเสาวรุตเลาเวอร์ค่ะ ชื่อทางธรรมชื่อดินน้อมพุทธค่ะเป็นเด็กวิชชารามหลักสูตร7 ปี จะมาส่งการบ้านเรื่อง ทานอาหารมื้อเดียวเหมือนกันค่ะครูรู้ก็ เมื่อวานนี้ ก็ได้ทานอาหารมื้อเดียวกับ พ่อบ้านแล้วก็ตั้งศีลจะทานอาหารมื้อเดียว แต่การ เคี้ยวค่ะครูรู้มันยังเห็นกิเลสตัวที่มันรีบกินค่ะ <laughs> มันรีบกินรีบกินเพราะมันหิวหนูบอกว่ากินไปเยอะๆเยอะๆมันจะได้แบบว่าตลอดวันได้จะไม่หิวอีกเนี่ยค่ะคุณรู้ มันก็กินกินค่ะก็เลยบอกว่าเฮ้ยเคี้ยวช้าๆถ้าอยาก อยู่ตลอดวันก็เคี้ยวช้าๆก็จะสอนให้มันเคี้ยวช้าๆลงค่ะคุณรู้ มันก็อ๋อโอเคมันก็เคี้ยวช้าๆตามค่ะแล้วก็กินอาหารหนึ่งมื้อผ่านไปได้ด้วยดีค่ะคุณรู้ ก็พอผ่านไปได้ด้วยดีก็ไม่ได้หิวตอนเย็นค่ะคุณรู้ก็โอเคค่ะคุณรู้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีแต่ก็ยังมีกิเลสที่เรื่องรีบกินนะคะคุณรู้ ยังทำไม่ได้เต็มร้อยค่ะคุณรู้ก็ยังทำได้แค่นิดหน่อยค่ะคุณรู้ แล้วก็ขอส่งอีกเรื่องได้ไหมคะคุณรู้
แล้วเราพอใจไหม
ค่ะ
เดี๋ยวถามเอาเรื่องแรกก่อนแล้ว เรามีความผาสุกดีอยู่ใช่ไหมคะเราพอใจอยู่ใช่ไหม เราทำได้เท่านี้ก็ดีมากแล้ว
ใช่ค่ะคุณรู้ก็ไม่
แล้วก็
ค่ะไม่ได้ทุกข์กับการที่ว่าเราทำไม่ได้หมดทุกอย่างค่ะคุณรู้แต่แล้วก็ ไม่ทุกข์ค่ะเพราะว่ามันเคี้ยวไม่ช้าก็คือมันกลืนเร็วก็คือเราไม่ได้ทุกข์กับตรงนั้นค่ะคุณรู้ก็เริ่มใหม่ค่ะตั้งศีลใหม่แล้วก็ทำใหม่ค่ะคุณรู้
ค่ะ เพราะว่าตรงส่วนของการเคี้ยวละเอียดเนี่ยมันเป็นประโยชน์ใช่ไหมคะ มันเป็นประโยชน์ นี่เราก็ รู้ว่ามันมีประโยชน์แต่ว่าณเวลานี้เรายังทำไม่ได้ใจเราก็ไม่ทุกข์ เราไม่อยากว่าจะต้องเคี้ยวได้ละเอียดเราก็ไม่ทุกข์ที่เราเคี้ยวไม่ได้ละเอียด แต่จากนั้นน่ะเรารู้ว่ามันมีเราไม่สุขไม่ทุกข์กับเรื่องนี้ แต่เราทำไหมเราทำเพราะเรารู้ว่ามันมีประโยชน์กว่าใช่ไหมคะ
ได้ค่ะคุณรู้
ยิ่งถ้าเราตั้งศีลว่าทานมื้อเดียวเนี่ยถ้าเราเคี้ยวละเอียด มันจะเป็นการย่อยอาหารที่จะ ดูดซึมไปเลี้ยงร่างกายได้ดีร่างกายไม่ต้องเสียพลังกับการ มาย่อยเพิ่ม หมายถึงกระเพาะอาหารเราอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ต้อง มาย่อยเสียพลังในการย่อยการย่อยของร่างกายมันไม่ได้ มีฟันเหมือนกับอยู่ช่องปาก กระเพาะย่อยอาหารน่ะไม่เหมือนช่องปากย่อยอาหารช่องปากย่อยอาหารมันยังมีฟันช่วยใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
แล้วก็มีเอนไซม์ที่ออกมาแต่ว่าพอลงไปในกระเพาะอาหารแล้วกระเพาะอาหารมันต้องย่อยแบบที่มันบีบอัด บีบอัดมันต้องใช้พลังใช้กำลัง
ปัญญาดี
ซึ่งถ้าเราทานมื้อเดียวเนี่ย ปริมาณอาหารมื้อเดียวเนี่ย มันต้องทานอย่างประณีตที่จะไม่ให้เสียพลังในการไปย่อยเพิ่ม
ปัญญาที่เจริญที่
ช่วยร่างกายมากที่สุด ร่างกายก็ไม่ได้เสียพลังในการไปย่อยเพิ่ม
วันนี้ได้สูงกว่านี้นะ
ตรงนั้นน่ะ ถ้าเราทานมื้อเดียวเนี่ย การที่ร่างกายใช้พลังในการย่อย
พ้นทุกข์จริงที่สุด
มันก็มีของเสียใช่ไหมคะมันจะมีของ
เป็นปัญญา
ค่ะคุณรู้
เสียจากการที่แล้วเราเปิดโรงสีอ่ะ
ไปเรื่อย
มันก็ต้องมีของเสียจาก
จะสลายได้มากได้น้อยก็ตามกำลังนะ
ที่เราเปิดโรงสี
ถ้ามีกำลังมากก็
มา สีข้าวอะไรแบบนี้แหละ ถ้าเราเปิดนานมันก็มีของเสียออกมาเยอะ
จะเล่น คนสลายได้โอ้โหที่เรา
ที่ร่างกายก็ต้องมาขับของเสียอีกประมาณอย่างเงี้ยที่การย่อยใช้พลังงานเยอะมันก็จะมีของเสียเพิ่ม
กิเลสเกิดแล้ว เพราะนั้นความรู้อะไรก็ไม่มี ความรู้อะไรความ
ประมาณอย่างนี้ที่เราจะมองที่ประโยชน์นะคะแต่เราภาค
อะไร มีค่าอะไรความรู้อะไรก็ช่าง
ค่ะคุณรู้
เพียรทำให้ดีที่สุด
ทุกอย่างเป็นเรื่อง
เพราะสุดท้ายแม้
คือรู้คาย
ทานมื้อเดียวเราก็จะต้อง
ชอบชัง
ไม่สุข
ประโยชน์อะไรหรอกความรู้อะไรก็ไม่มีประโยชน์
ไม่ทุกข์ ตรงนั้นคือสูงสุด
ความรู้ที่มีประโยชน์ที่สุดคือ
ไม่สุขไม่ทุกข์ประเด็นไหนล่ะที่เรา
มีปัญญารู้โทษภัย
ถ้าเราเห็นสุขทุกข์ไม่ว่าประเด็นไหนที่เกี่ยวกับ
ลวง โทษภัย ความลวงนะ
การทานมื้อเดียว
ความรู้มันสู้เราไม่ได้เพราะปัญญาเรามาก
มันมีหลายเหลี่ยมหลายมุมให้เราได้เรียนรู้นั่นแหละ เราตั้งศีลทานมื้อเดียวมันเป็นประโยชน์ตรงนี้นะคะ
เรื่อง หลายมัน
เห็นลีลา
ค่ะมัน ค่ะมันได้เห็นลีลาของกิเลสว่ามันจะให้เรายังไงทำ <laughs> ทำแบบให้
อืม
เร็วให้กินเร็วๆให้กินเยอะๆอะไรเนี้ยเพราะว่ากลัวไม่ตลอดอะไร <laughs> กิเลสตรงเนี้ยเราก็จะเห็นมันนะคะคุณรู้เมื่อก่อนนี้ก็ทานอาหารมื้อเดียวแต่ไม่ได้ตั้งศีลนะคะคุณรู้มันก็
ค่ะ
เหมือนว่ามันไม่ได้เห็นอะไรอะค่ะคุณรู้มันก็กินได้ค่ะคุณรู้พอตั้งศีลแล้วโอ้โห มันมาเป็นกุรุต
อืม
แต่ความลำบากมันลำบาก
บางทีอย่างเช่นตัวอย่างของมื้อเดียวอย่างเช่นว่า
ก็สูงที่สุดเราไม่สูง
อาหารที่เราจะทานปริมาณกระเพาะ
ไอ้สูงสุดเราก็ไม่ถึงไม่รู้
เราก็จะรับได้ประมาณหนึ่งใช่ไหมคะ เราต้องคัด
ค่ะ
เรา
สิ่งที่มันเป็นประโยชน์นะ ถ้าเราใส่สิ่งที่
ลำบาก
ไม่ได้เป็นประโยชน์มากเข้าไปมันเต็มท้องแล้ว
ลำบาก
มันก็รับสิ่งที่เป็นประโยชน์เข้าไปไม่ได้อีกอย่างเงี้ย
ลำบากก็ไม่ลำบาก พระเจ้าลำบากก็ไม่ลำบากเลย
มันก็อาจจะมีผลที่ต่อเนื่องมาทำให้
ค่ะ
ไปหลงดูถูก
มันอยู่ได้ไม่เต็ม
ที่ปากดีอยู่เฉยๆไปหลงดูถูกที่ปากดีก็ยัง
ไม่เต็มเวลาที่เหลือ ตรงนั้นน่ะ
ค่ะ
เจ้าที่ปากดี
มันก็คือผลที่จะเกิดขึ้น
หลายก็
เพราะฉะนั้นน่ะ มันจะได้ทั้งเรื่องของการคัดสรรสิ่งที่เป็นประโยชน์
ยา ยังไม่ใช่ชั้นสูงสุด
แล้วก็ไม่เอาสิ่งที่เป็นโทษ
ค่ะ
ปัญญากลาง
ตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์หนึ่งของการทานมื้อเดียวค่ะ
ปัญญาหยาบกว่านั้นก็รู้ว่าคือพฤติกรรมที่มันเป็นโทษเป็นประโยชน์เป็นหยาบ
เอาประโยชน์จากการที่เราฝึกแต่ให้รู้ว่าสุดท้ายก็คือเราไม่สุข
มันชั้นต้น หรือว่า พฤติกรรมที่เป็นโทษเป็นหยาบ
ไม่ทุกข์กับประเด็นใดๆ
ส่วนชั้นกลางมาเนี่ย
เนาะ ที่มันเจอหลายๆทางนะคะ
ค่ะคุณรู้
ค่ะ
ค่ะ
ให้กำลังใจค่ะ อนุโมทนาค่ะ
สูงที่สุด
น้องกลับขอบพระคุณค่ะคุณรู้ก็ขอส่งอีกนิดนึงได้ไหมคะขออนุญาต
กลาง
ได้
เรื่อง วันนี้ก็เห็นกิเลสนะคะก็คือช่วยพ่อบ้านดีท็อกอะค่ะ ดีท็อกก็ท่านก็บอกว่าโอ้ท่านสบายมากเลยท่านไม่เคยดีท็อกในการที่ดีท็อกนะคะตั้งแต่ท่านไปอยู่เยอรมันนะคะท้องท่านเนี่ยก็ใหญ่แล้วก็แข็งมากค่ะครู ทีนี้เราก็มาเห็นกิเลสเราอีตอนที่นั่งกินข้าวครู
อืม
<laughs> กิเลสมันบอกว่า
อืมอืม
โอ้ยอย่ากินเยอะท้องก็ใหญ่อยู่แล้วยังจะกินเยอะ
อาการไม่มาก
กิเลสมันไม่ชอบให้พ่อบ้านกินเยอะค่ะมันชังที่บอกว่ามันเห็นท้องของพ่อบ้านใหญ่มากแล้วก็มันดูแข็งนะคะมันไม่อ่อนนะคะมันกิเลสมันชังค่ะคุณรู้มันอยากให้ได้ดังใจมันนะคะคุณรู้
อืม อืม
ก็เลยสวนว่าเฮ้ยท้องก็ท้องเขานะเองมีหน้าที่ช่วยเขาเท่าที่เองช่วยได้เออ
เหตุการณ์ความสุข
เขายังไม่บ่นเลยเลยเองจะบ่นทำไมวะเนี่ยจะอยากให้ท้องเขายุบเออ
เริ่ม
ไอ้ท้องเขาน่ะ
ที่ไทยมีความ
ไปยุบไม่ยุบมันก็เรื่องของเขาแต่มีเองนี่แหละที่มันลำบากมากเลย
ดีขึ้น
ไปชอบไปชังในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเองอ่ะเออทำตัวเองให้ดีก่อนไหมก็เลยสอนมันนะคะคุณลูกมันก็เลยเงียบค่ะคุณลูกมันก็บอกว่าเออจริงเนาะ <laughs> ไปทุกข์อะไรกับท้องของเขาอ่ะไปชอบไปชังอะไรกับท้องเขาบ้าง ค่ะ
ไม่มี
ก็ประมาณนี้ค่ะคุณลูกก็เลยบอกว่า
อืม
เออเขาจะใหญ่ไม่ใหญ่แล้วก็ช่วยเขาเท่าที่เราช่วยได้ช่วยไม่ได้เราก็วางเพราะว่าท่านก็พยายามช่วยตัวเองอยู่ค่ะคุณลูกก็ประมาณนี้ค่ะ
เนาะ
<laughs> สาธุค่ะ
ที่ไม่ดี
ค่ะ
ขอบคุณ
ต่อร่าง
ค่ะเออ
ด้วย
แรก
เห็นตัวชัง
การงาน
ตัวชังของเราพอเราเห็นตัวชังแล้ว
นะ พยายาม ถ้าเราตัด
มันมีคำอธิบายออกมาเนี่ย
ต่อ การงานได้
ถ้ามันไม่ไปถึงได้เห็นว่าเราอยากได้อะไรมันจะยังไม่ใช่
ดีเนาะ การดีการงานดี ตัดไม่
วิปัสสนา
เราเรียนรู้สิ่ง
ค่ะ
มันยังเป็นการ
ตัดอะไรก็ตามที่มันเป็นโทษต่อร่างกาย
กดข่มอยู่ โดยการเอาคำที่เป็นเหตุเป็นผลกันมาอธิบายอะค่ะ
แล้วมาทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อร่าง ที่มีความสุข อันนี้
ค่ะคุณ
ให้เติมไปอีกนิดนึง
ถ้าเราตัดโทษได้
ตรงนี้ก็ใช้นะคะตรงที่พูดมานี่ก็ได้
ใช่
ต่อไปเราไปถึงจิตใจ
ใช้แต่ว่าเพิ่มเติมเข้ามาอีกอันนึงว่าเอ้ยเราเจอความรู้สึกนี้เราอยากอะไร
จิตใจก็ตัดสิ่งที่มันทุกข์ได้ ทำสิ่งที่ เป็นสุขได้
อ่าค่ะคุณ
เราอยากอะไรตอนนี้จับได้ไหมคะว่าเราอยากอะไร
เราก็เรียนรู้สิ่งสอง
เราอยากให้ท้องพ่อบ้านยุบ คือเราเห็นว่าเราอยากให้ท้องพ่อบ้านยุบแล้วมันจะ
โง่
เหมือนว่ามันมีความรู้สึกว่าถ้าท้องพ่อบ้านยุบเนี่ย มันน่าจะเขาน่าที่จะไม่ปวดหลังนะคะคุณรู้ก็ประมาณนั้นนะคะคือความอยากที่เห็นนะคะคุณรู้
เราเลิกอยากได้สิ่ง
เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง มีในแชทบอกว่ามีเสียงอาจารย์หมอเขียวเพราะอาจารย์กำลัง
ที่มันเป็นทุกข์ เราเลิกอยากได้สิ่งที่เป็นทุกข์ยังไง
บรรยายอยู่ข้างหลังเหมือนกันนะคะ
เราก็ได้ฝึกที่
อาจารย์บรรยายค่ะท่านที่มาพบ ล้างกิเลสเหมือนกันวงหนึ่งนะคะอีกวงหนึ่ง
ไม่ใช่มันดีกว่า ใช่เนี่ย เพราะงั้นเนี่ย
อ่า
นี่ไงพอเรากำจัดทุกข์ได้ ไปได้
จุดพิจารณาเพิ่มเติมอาดินน้อมพุทธนะคะ
จิตวิญญาณ เป็นแบบว่า
ดูว่าเราสุข
ค่ะ
จิตวิญญาณ
อะไรเราสุขจากการที่พ่อบ้าน
อยาก ด้านเหตุการณ์ก็พอรู้ง่ายใช่ไหมด้าน
พุงยุบเหรอ
ใช่ค่ะ
ร่างกายก็พอรู้
เราเห็นความรู้สึกว่าถ้าพ่อบ้านพุงยุบจะเป็นสุข
ทิ้งสุขจึงได้สุข
พอท่าน พุงไม่ยุบก็เป็นทุกข์
ไม่ทิ้งสุขก็
ใช่ค่ะ
ตรงนี้น่ะจุดอยากของเราก็คือ
ได้ทุกข์ ไม่ทิ้งสุขก็ไม่ได้สุข
พ่อบ้านจะพุงใหญ่หรือพุงยุบก็ไม่ใช่สุขทุกข์ของเรา
คนต้องทิ้งสุขอยู่ในต้อง คนก็เลยไม่ยอมทิ้งทันทีเพราะคนอยากได้สุข
เพราะมันเป็นเรื่องเหตุการณ์เป็นเรื่อง
ค่ะ
มันก็ต้องทิ้งอยู่
ของท่านใช่ไหมคะ
เรื่อง
ตรง
ค่ะ
อะไร
นั้นน่ะถ้าเราหยุดอยากได้ก่อน
ทิ้งสุขต้องกอดสุขไม่เห็นต้องกอดทุกข์ไม่เห็น
หยุดอยากได้พุงยุบหรือไม่ยุบ ส่วนกระบวนการที่เราจะช่วยท่านหรือแนะนำท่านเราก็ทำได้หลังจากนั้นเราก็ประมาณการกระทำที่พอเหมาะเนาะ
เนี่ย ยัก กัน ตลอด เป็นตกเป็นตลอดกาลนาน
ค่ะคุณรู้
โอเค ค่ะ
ได้ตลอดกาลนาน
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะน้องกราบขอบคุณครูค่ะได้ปัญญาแล้วค่ะจะเอาไป
ยาก
<laughs> พิจารณาให้ ในสิ่งที่ ควรทำค่ะคุณรู้ ค่ะน้องกราบขอบคุณค่ะสาธุค่ะคุณรู้
ก็ไม่มีปัญญา
ค่ะสาธุค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ไปกระตรวจ ตามคนตอนนี้
เชิญ ไก่ชนะทุกข์ค่ะ
คนจะฟัง